If he comes, I will go. If he came, I would go. If he had come, I would have gone. If he had come, I would have gone. ทุกคนหา if clause นะคะหลักๆที่ออกข้อสอบจะมีทั้งหมด สาม กรณีด้วยกันนะคะ ให้ทุกคนจำบทเพลงที่เพิ่งร้องไปเมื่อช่วงต้นนะคะ เดี๋ยววันมาแกะโครงสร้างให้ดูเลยค่ะนะคะ if clause กรณีที่ หนึ่ง ค่ะ เขาบอกว่า if he comes, I will go แน่นอนทุกคนหาจำง่ายๆค่ะ if clause กรณีที่ หนึ่ง ให้หนูใช้ประธานบวก verb หนึ่ง ไปเลยค่ะ บังเอิญมากเลยนะคะ อีกฝั่งก็เป็น will ค่ะนะคะ และโครงสร้างของ will นะคะ ต้องตามด้วย verb infinitive นะคะ หลายคนบอกพี่วันค่ะ พี่วันค่ะ verb infinitive คืออะไร เอาง่ายๆทุกคน verb infinitive ง่ายมาก คือกริยาตัวเดิมที่ไม่เติมไม่ผัน will go, will eat, will sleep เป็นต้น สรุปนะคะ if clause กรณีที่ หนึ่ง ให้หนูใช้ verb หนึ่ง ไปเลยจ้า และถ้าเป็น if clause กรณีที่ สอง บังเอิญมากทุกคน เพราะมันใช้ประธานบวก verb ช่องที่ สอง และช่อง สอง ของ come คือคำว่า came ฉะนั้นถ้าทุกคนเจอ verb สอง มันคือกรณีที่ สอง แน่นอน และก็ทุกคนหา verb สอง ค่ะ โดยโครงสร้างของมันเนี่ยเป็นอดีตนะคะ verb สอง คือ past simple เป็นอดีต หนูต้องเปลี่ยนจาก will ข้างหลังเป็น would ค่ะ ต้องเปลี่ยนจาก will เป็น would ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ โครงสร้างที่ สอง เราจะใช้ would แต่ไม่ว่าจะเป็น will หรือ would ก็ต้องตามด้วย verb infinitive เหมือนกัน ก็คือกริยาที่ไม่เติมไม่ผันนั่นเองนะคะสรุปค่ะ กรณีที่ สอง ใช้ verb สอง แต่ verb สอง เป็นอดีตให้หนูเปลี่ยนจาก will เป็นเป็น would นั่นเองค่ะ ทุกคนหากรณีสุดท้ายคือกรณีที่ สาม กรณีที่ หนึ่ง ใช้ verb หนึ่ง กรณีที่ สอง ใช้ verb สอง ดังนั้นกรณีที่ สาม ก็ต้องใช้ verb ช่องอะไรลูก ใช้ verb ช่องที่ สาม นั่นเองค่ะนะคะ ดังที่ทุกคนจะได้เห็นค่ะ กรณีที่ สาม เราใช้ if he had come ไอ้ come ข้างหลังนี่คือ come verb สาม นะ เพราะว่า come ผันมาจาก come came come อันนี้คือ come ที่เป็น verb สามนะคะ และที่สำคัญค่ะทุกคน verb สาม จะไม่สามารถลอยมาเดี่ยวๆได้ ต้องอยู่หลัง verb to have นะคะ โดยที่ verb to have ตรงนี้เราเลือกใช้เฉพาะ had เท่านั้น เลือกใช้เฉพาะรูปอดีตคือ had เท่านั้น ฉะนั้นโครงสร้างที่ สาม จะใช้ had บวก verb สามนะ had บวก verb สาม และแน่นอนทุกคนหาเนื่องจาก had เป็นอดีต หนูก็ต้องเปลี่ยนจาก will เป็นอะไรคะ เปลี่ยนจาก will เป็นเป็น would นั่นเองค่ะ และที่สำคัญกรณีที่ สาม จะยาวนิดนึง หน้าหลังต้องสอดคล้องกัน ข้างหน้ามี verb to have กับ verb สาม ข้างหลังก็ต้องมี verb to have แล้วก็ verb ช่องอะไรคะ ช่องที่ สาม นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือโครงสร้าง if clause ทั้ง สาม กรณีนั่นเองนะคะจำง่ายๆค่ะ if clause หลักๆ มีทั้งหมด สาม กรณีด้วยกัน กรณีที่ หนึ่ง ใช้ verb หนึ่ง กรณีที่ สอง ใช้ verb สอง กรณีที่ สาม ให้เราใช้ verb สาม แต่ต้องมี had ขึ้นก่อน ดังบทเพลงของเราเลยค่ะ If he comes, I will go. If he came, I would go. If he had come, I would have gone. If he had come, I would have gone. อยากได้ GAT Eng ร้อยยี่สิบ up มาติวกับครูวันเล ย เนื้อหาแน่นๆ เน้นๆ ครบทุกเรื่องที่ออกสอบ มีข้อสอบจริงและแบบฝึกหัดให้ลองทำเยอะมาก ติวได้ทุกที่ทุกเวลาสมัครปุ๊บเริ่มติวปั๊บ รับคะแนน GAT Eng หนึ่งร้อยยี่สิบ up ไปเลย ทดลองเรียนฟรีได้เลยที่ opendurian dot com slash gateng underscore ควัน.